ศิดดีกีน
ครับพี่น้องครับกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการซิดดีกีนครับแล้วก็คำถามนี้เนี่ยมีพี่น้องที่รอคำตอบอยู่หลายคนเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ถามมาบอกว่า อาชีพเลี้ยงหนูหรือว่าเลี้ยงหนูไว้ให้ดูน่ารักในบ้านในกรงของตัวเองเนี่ยทั้งเป็นอาชีพด้วยทั้งเลี้ยงไว้ดูให้มันดูน่ารักด้วยเนี่ยเลี้ยงหนูนี่ได้ไหม
<laughs> พี่น้องในในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหนูเนี่ย เอ่อเป็นสิ่งที่มีรายงานหะดีษ
ครับ
จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ว่าเดี๋ยวผมขอวิเคราะห์ให้ฟังก่อนแล้วกันนะเอาหนูก่อน
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
หนูเนี่ยนบี ใช้ให้ฆ่า
อือฮึ
นะ มีหะดีษบทหนึ่งนะครับ บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม
ครับ
นะครับท่านหญิงไอชารายงานว่า คอมซุนลายูนาฮะอาลามันกอตะละฮุนนะฟิลฮารอมวัลอิหรอม ห้าอย่างเนี่ย ไม่เป็นอะไร ไม่ถือว่าเป็นบาปด้วยสำหรับผู้ที่จะฆ่ามัน
ครับ อือฮึ
ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพที่ของอิหรอม ก็ไม่ถือว่าต้องเสียดำ
อ่าฮะครับ
ห้าอย่างเนี่ยฆ่า หรือบางรายงานหะดีษบอกว่า อยู่ทั้งในสภาพที่ครองอิหรอมแล้วก็ ไม่ต้องครองอิหรอมเนี่ยการฆ่าเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีส่งเสริมให้ฆ่าเลย
ครับ
ห้าอย่างมีอะไรบ้างหนึ่งมีหนู
ครับ
นะครับแล้วก็มีแมลงป่อง
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีอีกา
ครับ
กาแล้วก็มีอะไรแหละนกเหยี่ยวนกอินทรีเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็มีสุนัข
ครับ
สุนัขนะครับสุนัขที่มันอะไรแหละจู่โจมผู้คนเนี่ยไล่กัดผู้คนเนี่ยนะครับสุนัขที่มันดุนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งทั้งห้าอย่างเนี่ยท่านนบีใช้ให้ฆ่า
ครับผม
ทีนี้มาดูแล้วเนี่ยอุลามะโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุมฮูรุลอุลามะเนี่ยแปลว่านักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็บอกว่า มันไม่จำกัดเฉพาะแค่ห้าอย่าง
อือฮึ
นะแต่ว่าที่เราพบใน ทะเลทรายพบอยู่ในแผ่นดินแดนแถบนั้นมันก็คือห้าอย่างเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ
แล้วแต่ละอย่างเนี่ยสีฟ้าลักษณะของมันก็คือให้ความเดือดร้อนแก่ผู้คน
อ่าครับ
ใช่ไหมอีกาเนี่ยโอ้โหอาจารย์ยังไม่เคยเห็นไปอยู่ผมอยู่ปากีสถานเนี่ยนะบอกตรงว่าเนื้อเนี่ยเนื้อคุรบานที่เราไปหาหามาเนี่ยนะ
อือฮึ
<laughs> ได้มาตั้งห้าโลสิบโลเนี่ยมาทำตากแห้งเนี่ยนะ
อือฮะ หมด
ต้องเฝ้านะ
นะฮะ
นั่นแหละแต่ตัวตากนะมันแค่สองสามชั่วโมงก็พอแล้วพอแดดที่นี่มันร้อนจัดนะนะ
อ่าฮะฮะ
ถ้าไม่ได้เฝ้านะบอกตรงๆนะเกลียบเลย
นะฮะ
กามาเนี่ยลงวุบเดียวเลย มันมาเป็นฝูงแบบมืดฟ้ามัวดินเนี่ย เวลามันมาเนี่ยอาจารย์ตัวแดดตรงนั้นนะร่มเลยดีกว่า
มัน
<laughs> มากันเต็มไปหมด
อาจารย์มันลงมามันจิกกินเลยหรือมันคาบออกไป
ฆ่าไปแต่ละคนฆ่าบุคคลละชิ้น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 นี่จบแล้วแต่ถ้าเกิดมีคนอยู่นะ
เอาคาบออกไป อ่าฮะ
มันไม่กล้าลงเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
ก็อยู่แล้วก็กางร่มฟ้าวนไปว่าเฝ้าคนละชั่วโมง
อ่าฮะ
สักสองสามชั่วโมงก็แห้งแล้วเนื้อนะ
อ่าฮะ
ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างความเดือดร้อนจริงๆ
อือฮึอือฮึ
นะสร้างความเดือดร้อนจริงๆแล้วก็อะไรแหละสุนัขที่มันจู่โจมผู้คน
ครับ อือฮึ
นะครับสุนัขดุ
อือฮึ
อย่างนั้นน่ะนบีใช้ให้ฆ่าเหมือนกัน
ไม่จำเป็นต้องหมาดำใช่ไหม
หมาดำก็มีรายงานหะดีษบอกเอาไว้เพราะนบีบอกว่า
ครับ
อัลกัลบุลอัสวัดชัยฏอน
อืม
หมาดำเนี่ยเป็นเป็นชัยฏอนนะครับก็มีบางรายงานหะดีษทีนี้
ครับ
สัตว์ที่สร้างความเดือดร้อน สร้างความเดือดร้อนลักษณะมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยุมฮูรุลอุลามะบอกว่ามันไม่เฉพาะ ครอบคลุมหรือว่าเจาะจงแค่ห้าอย่างนี่
ครับ
งูที่มีพิษร้ายนี่เหมือนกันต้องฆ่า
อ่า
เพราะอะไรมันมันเป็นอันตรายต่อผู้อื่นใช่ไหม
ครับ
นอกเหนือจากนี้นบีไม่ได้บอกในหะดีษ
ครับ
ว่าเป็นงูนะฮะเพราะนั้นผมเองก็ใช้ทัศนะของยุมฮูรอุลามะนี่แหละมาเป็นเป็นการให้น้ำหนักกับพี่น้องว่าไม่ใช่เฉพาะแค่ห้าอย่างนี้
อือฮึ ครับ
ทีนี้มาคุยเรื่องหนูนิดหนึ่งหนูเนี่ย
อ่าฮะ
หนูเนี่ย มันก็เหมือนกับสุนัข
อืม
สุนัขบางพันธุ์ที่มันไม่จู่โจมที่มันไม่กัดที่มันไม่ดุร้ายเนี่ย
ครับ
นบีก็ไม่ให้ฆ่านะ
อ่าอ่าฮะ
ใช่ไหมเพราะว่านบียังบอกว่าเลยชายคนหนึ่งที่เดินทางออกไปทะเลทรายนะเอาน้ำให้สุนัขกิน
ครับ ครับ
บางรายงานหะดีษบอกว่าอัลลอฮ์ให้เขาสวรรค์
อือฮึ
บางรายงานหะดีษบอกว่าอัลลอฮ์ให้ลบล้างความผิดให้แก่เขา
อือฮึ
นะครับในการที่เขาเมตตาต่อสัตว์
ครับ
ก็แสดงว่าสุนัขเนี่ยเฉพาะบางพันธุ์เท่านั้นน่ะ ที่มันดุเผลอไม่ได้เลยอย่างเช่นอะไรร็อกไวเลอร์อย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
มุสลิมห้ามเลี้ยง
ครับ
อะไรอีกอย่างอัลเซเชียนอะไรนะใหญ่ๆปากอย่างกับจระเข้อย่างเงี้ยนะมันกัดทิ้งตายอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งสี่ห้าวันที่แล้วยังมีข่าวนี่มาคนชรา
ครับ
โดนร็อกไวเลอร์กัดโอ้โหแล้วก็เจ้าของก็ไม่มาดูดำดูดีเลยนะครับกำลังฟ้องร้องกันอยู่
อือฮึ
หนูนี่ก็เหมือนกันเนี่ย
อือฮึ
หนูเนี่ยประเภทที่ผมให้น้ำหนักอย่างนี้นะประเภทที่มันสร้างความเดือดร้อนอันนี้ใช้ให้ฆ่า
ครับ อ่าฮะ
เช่นหนูนาเนี่ยโอ้โหคืนเดียวเท่านั้นแหละ
นาเกลี้ยงเลย <laughs> ครับ
นาเกลี้ยงเลยมันกินแบบโอ้โหแบบ มันไปกัดเนี่ยกัดตรงอะไรแหละตรงไอ้ไอ้ยอดที่เป็นรวงอ่ะ
อ่าฮะ
พอกัดแล้วรวงก็ร่วง
อือฮึ
พอร่วงเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย ไปเกี่ยวข้าวมันก็ได้แต่ข้าวไปอ่ะรวงมันติดที่พื้นเนี่ย
ไม่ได้ข้าว
ไม่ได้ข้าวแล้วมันก็จมอยู่ตรงนั้นแหละแล้วมันก็ขนไปรูที่รังของมันเยอะแยะไปหมดเลยแต่ละตัวเนี่ยเป็นเกือบเกือบโลนะเกือบเกือบโลแต่ละตัวเนี่ยขนไปอยู่ที่รังมันนะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ซึ่งสร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อนอย่างมากนะนี่แหละหนูแบบเนี้ยที่เป็นพาหะนำโรคนะครับหรือเป็นหนูนาที่
อือฮึ
ไม่ใช่พาหะนำโรคแต่มันสร้างความเดือดร้อนอันนี้ใช้ให้ฆ่าได้
ครับ อือฮึอือฮึ
ส่วนหนูที่เลี้ยงไว้สวยงามเนี่ยนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์นี้เพราะว่ามันไม่ได้ให้อันตรายต่อผู้คนเหมือนกับกฎเกณฑ์ของสุนัขสุนัขบางพันธุ์ไม่ได้ให้อันตราย
ครับ อือฮึ อือฮึ
ไม่ไม่ได้ดุนะครับ กับสุนัขที่มันพันดุนะครับที่มันจู่โจมที่มันกัดผู้คนอันนี้ใช้ให้ฆ่าเลี้ยงไม่ได้
ครับ อือฮึ
นะครับแต่ถ้าหากว่ามันใช้ประโยชน์ในการที่มันไม่จู่โจมมันไม่ดุก็เลี้ยงได้ก็กฎเกณฑ์เดียวกับเรื่องของหนูเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ ครับผมครับผม
สรุปว่าหนูเนี่ย ถ้ามันเป็นพาหะนำเชื้อโรคต้องฆ่ามัน
อือฮึ
ถ้ามันเป็นหนูที่มันสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนนะครับแล้วก็อะไรล่ะนาข้าวอะไรต่างๆมันเอาหมดเลยอย่างเงี้ยเดือดร้อนอันนั้นฆ่าอย่าไปเลี้ยงนะครับ
ครับผม ครับทีนี้ด้วยกุกบเนี่ย กินได้ไหมหนูกินได้ไหม
ไม่มีหลักฐานห้ามนะ
อือฮึอือฮึ
ไม่มีหลักฐานห้ามแต่ทีนี้อุลามะเองเนี่ยเขาก็ถือว่า ในเมื่อสัตว์ใดก็ตามแต่ที่นบีใช้ให้ฆ่าเนี่ย
อือฮึอือฮึ
กับนบีห้ามไม่ให้ฆ่าเนี่ยสองอย่างเนี่ยก็อยู่ในสิ่งที่ฮารามด้วย
ครับ ครับผม
ผมให้น้ำหนักเอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผมครับผม
หนูหนูหนูนาเนี่ยอย่ามากินเลยเพราะว่านบีใช้ให้ฆ่าเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็อย่าไปกินนะครับเหมือนกับฮิดอาเนี่ยยกเหยี่ยวนกนกอินทรีเนี่ยนบีใช้ให้ฆ่า
ครับ อือฮึ อือฮึ
ก็อย่าไปกินมัน
ครับ
นะครับ อูรอบอีกาเนี่ย
อือฮึ
ฮารามในการที่จะไปกินเพราะนบีใช้ให้ฆ่า
ครับ
แล้วก็กบเนี่ยนบีห้ามฆ่าก็ห้ามกินเหมือนกัน
อ่าครับผม
เพราะฉะนั้นสัตว์ที่นบีใช้ให้ฆ่ากับสัตว์ที่นบีห้ามฆ่าไม่อนุญาตให้กินนะครับ
อือฮึ ครับ ครับผมครับผมจากรางวางแผนอาจารย์ พวกมุนาฟิกที่หน้าไหว้หลังหลอกเนี่ยเขาจะได้รับบทลงโทษยังไงทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์
พี่น้องมุนาฟิกเนี่ย มันมีด้วยกันสองระดับนะ มุนาฟิกที่แท้จริง ในสมัยของท่านนบีเนี่ยถามว่ามีไม่มี
ฮะ
แล้วกุรอานก็ประทานลงมาอย่างชัดเจนเลยนะครับว่า คนมุนาฟิกเนี่ยเลวยิ่งกว่าคน คนกาเฟรสิ
อ่าอ่าครับครับ
ใช่ไหม เพราะอะไรล่ะ เขาคือกาเฟร
อือฮึ
ที่เข้ามาอยู่ในศาสนาอิสลาม เข้ามาแฝงตัวอยู่ในกลุ่มของท่านนบี
อือฮึ
มาแฝงตัวอยู่ในหลักการอิสลามใจเนี่ยไม่ได้เชื่อมั่นกับอัลลอฮ์ไม่ได้ยอมรับอิสลามเลยแต่แซงแสดงออกว่าฉันเนี่ยคือมุสลิม
มุนาฟิกมุนาฟิก
มุนาฟิกนี่แหละ
ครับ
คือแสดงออกให้มุสลิมเห็นเนี่ยว่าฉันคือมุสลิม
อือฮึ อือฮึ
แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่มุสลิมแต่แฝงตัวเข้ามา
ครับ อือฮึ
หน้าไหว้หลังหลอก
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคนเหล่านี้ในกุรอานพูดเอาไว้นะเวลามาอยู่กับพวกมุสลิมก็โอ้ยเราเป็นพี่น้องกันนะ
อ่าครับ
แต่พอเวลาไปอยู่กับพวกเขาที่ปฏิเสธด้วยกัน
อือฮึ
ก็จะพูดว่าไอ้ที่พวกเราเข้ามาอยู่กับไอ้พวกเนี้ย ก็จะหลอกให้ไอ้พวกเนี้ยตายใจเท่านั้นเอง
อืม
เราเนี่ยบอกตรงๆอยู่กับท่าน
เป็นตัวอันตรายเลยล่ะ
ตัวอันตรายอันตรายมากยิ่งกว่าคนที่เป็นกาเฟรอีก
อือฮึ
อันนี้เขาเรียกว่ามุนาฟิกฮักกีกอเลยแหละ
อือฮึ
ฮักกีกัต
สูงสุดเลย
สูงสุดเลยแหละแล้วก็แท้จริงเพราะนั้นผลตอบแทนของคนเหล่านี้ก็คือ อินนัลมุนาฟิกีนฟีดัรกิลอัสฟัลมินันนาร์แท้จริงบรรดามุนาฟิกนั้นจะอยู่ในนรกชั้นที่ต่ำที่สุด
<laughs> ครับ
ต่ำกว่ากาเฟรอีก
อือฮึ
เพราะเขาเนี่ยคือกาเฟร แต่ว่าที่เป็นอันตรายสำหรับมุสลิมมากที่สุดก็คือแอบแฝงเข้ามาในกลุ่มของมุสลิม
อือฮึ
เข้ามานับถือศาสนาอิสลามมาล้วงความลับมามาอยู่แบบนี้แหละพอได้ประโยชน์ฉันก็ได้ไปด้วย
อ่าฮะ
ถ้าจะไปอยู่กับพวกเขาเขาก็บอกว่าเข้ามาเนี่ยเอาไอ้พวกนี้เป็นประโยชน์เป็นเกราะป้องกันตัวเท่านั้นเอง
อือฮึ
นี่แหละคือสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่ง
ครับ
ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์วะฮีลงมาให้กับท่านนบีนะ วะมินมันฮาวละกุมมินัลอารอฟมุนาฟิกูน คนที่อยู่รอบๆตัวเจ้านะจากอาหรับอะไรชนบทเนี่ยมีมุนาฟิกอยู่นะกุรอานบอกเอาไว้นะ
ครับ
แล้วนบีก็นับให้ท่านฮุไซฟะห์ฟังนบีเนี่ยนับให้ท่านฮุไซฟะห์ฟัง
ครับ
มาตอนหลังนะซอฮาบะห์บางคนบอกว่าฉันรู้นะฮุไซฟะห์ไอ้คนไหนที่ตายตายไปแล้วท่านไม่ละหมาดผมจะฉันก็ไม่ละหมาดให้หรอก
อือฮึ
แต่นบีบอกอย่าเปิดเผย
ครับ
ทิ้งเขาระหว่างเขากับอัลลอฮ์ให้ให้ดูที่อะไรนะตัดสินที่ที่ภายนอก
อือฮึ
นบีไม่ให้บอกนะเพราะถ้าจะบอกแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องยุ่งเพราะเวลาเราจะตัดสินใครว่าเป็นกาเฟรหรือไม่ใช่กาเฟรเนี่ยตัดสินที่ภายนอกนะจิตใจของเขาเนี่ยตัดสินไม่ได้
อ่าครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่อะไรจะไปตัดสินใครว่าเป็นคนกาเฟรเนี่ยเราล้วงลึกไปอยู่จิตใจของเขาไม่ได้เช่นคนคนหนึ่งภายนอกของเขาโอ้โหไปแล้วไปอยู่ในศาสนานู่นแล้ว
อือฮึ
นะแล้วไปบวชเป็นพงเป็นพระออกตักบาตรไอ้เนี่ยภาพภายนอกเนี่ยตัดสินตามนั้น
ภายนอกครับ อือฮึ
ว่าเป็นกาเฟร
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
ส่วนเขาเนี่ยมาใส่หมวกใส่โต๊ะใส่อะไรแต่ละมุละหมาดกับเราเนี่ยเราก็ตัดสินภายนอก
อือฮึ ครับ
ส่วนภายในเนี่ยเขาจะเป็นมุนาฟิกที่แท้จริงหรือเป็นกาเฟรหรือเปล่าวัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้
อือฮึ
นบีเนี่ยเคยนับให้ท่านฮุไซฟะห์ฟังอุมัรอิบนุคอตตอบมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นเนี่ยนบีนับนับไอ้มุนาฟิกเนี่ยให้แก่ฮุไซฟะห์ฟัง
อือฮึ
แล้วแล้วท่านท่านอุมัรดันดันมาละหมาดวันศุกร์สายวันนั้น
อือฮึ
โอ้โหวิธีพิจารณาตัวเองเนี่ยสุดยอดอุมัรบอกว่ายาฮุไซฟะห์ฮัลอัดดานีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินัลมุนาฟิกีนโอ้ฮุไซฟะห์บอกฉันหน่อยได้ไหมว่านบีน่ะนับฉันเป็นคนหนึ่งในหมู่ของมุนาฟิกหรือเปล่า
อือฮึ
แค่มาละหมาดวันศุกร์สายวันนั้นน่ะ
ครับ
อัลลอฮ์คนอย่างอุมัรเนี่ยสุดยอดเลยใช่ไหม
อืม ครับ ฮะ
เพราะนั้นมุนาฟิกนั้นคือบุคคลที่อันตรายไม่ใช่เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงแอบเข้ามาแอบแฝงอยู่ในกลุ่มของมุสลิม
ครับ
นะครับ
อือฮึ
เหมือนกับคนที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมีนะ
อือฮึ
มีประเภทไหนนะเข้ามาแล้วก็มาแต่งงานกับคอดียอฟาติมาโรบิอะห์
อือฮึ
เสร็จเรียบร้อยแล้วในใจของเขาถ้าเกิดมาเพื่อแต่งงานนะ
อือฮึ
ไม่ได้มาโดยศรัทธาต่ออัลลอฮ์ที่แท้จริงคุณคือมุนาฟิก
ครับ
คุณคือคนอันตราย
อือฮึ
น้อยคนนะที่จะมาแบบศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ผมเองถูกถามอย่างนี้เนี่ยไอ้ปัญหานี้ขอไปยาวสักนิด
อือฮึ
มันเกี่ยวโยงกับหลายเรื่องอาจารย์ถูกถามว่าอาจารย์เนี่ยเขาเข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาใครๆก็รู้ว่าเขาเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะมาแต่งงานกับผู้หญิงในศาสนาอิสลามของเรา
ครับ
และอาจารย์จะไปแต่งให้เปล่า
อืม
ผมบอกผมไปแต่ผมมีข้อพิสูจน์
อือฮึ
ผมให้เขาสาบานต่ออัลลอฮ์คุณสาบานต่ออัลลอฮ์ได้ไหมว่าคุณเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามเนี่ย
ครับ
เข้ามาด้วยหัวใจที่นับถือศาสนาอิสลามยอมรับในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์อย่างแท้จริง
อือฮึ
ถ้าเขายอมสาบานแล้วหมดหน้าที่แล้วเอาตรงนี้แหละตรงตรงสาบานตรงอะไรนะเขาเรียกเห็นภายนอกตรงเนี้ย
ครับ
มาเป็นข้อตัดสิน
อือฮึ
ถ้าเขากล้าสาบานแล้วนะว่าเขาคือผู้ที่เข้ามานับถือศาสนาอย่างแท้จริงไม่ใช่เข้ามาเพื่อแต่งงานเนี่ยนะ
ครับ
หน้าที่ของเราก็แต่งให้เขา
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
ทีนี้ทีนี้มันก็จะมีมุนาฟิกอีกระดับหนึ่ง ที่นบีบอกว่าอายะตุลมุนาฟิกซะลาตุน เครื่องหมายของคนที่เป็นมุนาฟิก
ครับผม
มีซิฟะห์เหมือนกับมุนาฟิก
อือฮึ
เป็นมุสลิมนี่แหละที่ถ้ามีซิฟะห์มีลักษณะเหมือนกับ มุนาฟิกกันเนอะเมื่อพูดก็โกหก
อือฮึ
เมื่อสัญญาก็ผิดสัญญา
ครับ
เมื่อได้รับมอบหมายก็ผิดผิว
ครับ
นี่แหละ มุนาฟิกแบบเนี้ย
อือฮึ
ที่มีลักษณะ ที่ไม่ใช่มุนาฟิกที่แท้จริงนะถ้าใจเขายังมีอีหม่านต่ออัลลอฮ์เขาคือผู้ที่กระทำเหมือนดังการกระทำของมุนาฟิก
ครับ ครับ
นะครับคนเหล่านี้แหละนักการเมืองมีเยอะ
ฮะ อืม
<laughs> เมื่อพูดโกหกสัญญาผิดสัญญาเมื่อรับมอบหมายแล้วก็บิดพริ้วนะครับ
ครับ ทีนี้พี่น้องถามว่าเขาจะถูกลงโทษยังไงบ้างในโลกนี้และโลกหน้า
โลกโลกนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์อภัยให้
อือฮึ
เพราะประชาชาตินี้เนี่ยนะครับ อัลลอฮ์ให้ท่านนบีได้ขอต่อพระองค์ว่าให้ประวิงประวิงการลงโทษ ครบรูปแบบนี้นะจากโลกดุนยาเนี่ยประวิงไว้ก่อน
อือฮึ
ไปจัดการในโลกอาคิเราะห์นอกจากบางสิ่งบางอย่างที่ให้เกิดขึ้น หรือโทษของคนที่ทรยศต่อพ่อแม่อัลลอฮ์ให้เห็นเลยนะครับ
อืม ครับครับ
โลกในดุนยาเนี่ยวัลลอฮุอาลัมอาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้เจาะจงว่าเฉพาะดุนยาเนี่ยโดนลงโทษไม่เหมือนกับโทษของคนที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่
ครับ
คนทำไม่ดีกับพ่อแม่เนี่ยกุรอานหะดีษบอกไว้ชัดเจนเลยนะ
อือฮึ
บอกว่าอัลลอฮ์ลงโทษเขาก่อนที่เขาจะตายจากโลกดุนยานี้
ลงโทษตั้งแต่โลกนี้เลย
และ ตั้งแต่โลกนี้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ทีนี้ไอ้อะไรล่ะโลกอาคิเราะห์ชัดเจนแล้วอยู่ในนรกชั้นต่ำที่สุด
อะฮะ อาครับผมครับผม
นะครับ ครับ
มีสายสดไม่ทราบยังรออยู่ไหมครับ ถ้ารออยู่ก็โอนเข้ามาได้เลยครับผม ครับผม อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลามครับผม
ครับ
ครับผมมีคำถามครับผม
ครับ
ครับผมเอ่อมีคำถามว่าอ่าพี่น้องแถวบ้านครับพี่น้องดาวะอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
เขาชอบมาชวนไปออกเอ่อสี่สิบวันสี่เดือนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
พอผมปฏิเสธแต่ว่าปฏิเสธแบบดีๆนะครับว่าเออช่วงนี้ยังไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะบอกว่าโอ้โหถ้าทำตัวแบบนี้ไม่เหมือนซอฮาบะห์เลยทิ้งบ้านทิ้งเมืองออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ
อืม
คือ
อือ
คือแล้วเขาบอกว่าทำอย่างนี้เราการงานจะไม่เจริญแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
อะฮะๆๆอา
ครับผม
ครับ
ครับผมครับผมแล้วก็จริงไหมครับอย่างที่เขาพูดแล้วก็ เออผมเคยโทรไปที่รายการใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็บอกกับอาจารย์ว่าช่วยขอดุอาให้หน่อยพอดีว่าผมแต่งงานมายังไม่มีลูกเลย
อะฮะ ครับ
เอ่อตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมก็ตอนนี้ก็ตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้วครับภรรยาก็ขอขอบคุณ
อา อัลฮัมดุลิลลาฮ์ครับดีใจด้วยครับ ดีดีใจด้วย
ครับผมขอขอบคุณอาจารย์ครับผม
ครับ ครับผม ครับผม
ครับผมครับผมขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนครับผม
ครับ อามีนเช่นกันนะครับผมครับ
ครับผมแต่ผมฟังในไลฟ์ฟังในทีวีนะครับ
ได้ครับ ได้ครับผมครับผม
ครับผมครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับ
ชวนออกดะวะห์
ยังไงลองทวนทวนคำถามเลยดิ
อ่าชวนออกดะวะห์ แล้วก็ปรากฏว่าก็ปฏิเสธบอกว่าจะไม่พร้อม พี่น้องอย่างตอนนี้ก็บอกว่าทำอย่างเงี้ย ถ้าเกิดทำตัวอย่างเงี้ย มัน มันไม่เหมือนกับที่นบีเลย แล้วก็การงานจะไม่เจริญนะ
ครับ
อือฮึ
เออพี่น้องพี่น้องดาว่าเองเนี่ยนะบอกตรงๆว่า เขาก็ยังคือผู้ที่อยู่ในศาสนาเดียวกับเรานะ
ครับ
เอ่อ บางทีก็อาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
อือฮึ
ไปในบางสิ่งบางอย่างนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่น้องที่ถูกชวนแล้วก็ถูกเยาะเย้ยดูถูกถูกต่อว่าเนี่ย
อือฮึ
อภัยเขาเถอะ
ครับ
เพราะเขาไม่รู้นะ
อือฮึ
คือการที่เราจะไปเชิญชวนใครเนี่ยให้ทำในสิ่งที่เป็น คุณงามความดีนะ
อือฮึ
ต้องตั้งไว้ก่อนบางครั้งเขาเอายังไม่พร้อม
อือฮึ
ถ้ายังไม่พร้อมปั๊บคุณไปต่อว่าเนี่ย ครั้งเนี่ยครั้งเดียวแล้วครั้งทีหลังเขาไม่ฟังคุณอีกต่อไปแล้ว
ไม่คุยด้วยแล้ว <laughs> ครับ
ไม่คุยด้วยแล้วนะครับไอ้ทำแบบนี้ไงแหละมาถึงไม่เจริญต่างๆ
อะฮะ
ซึ่งไม่ใช่แนวทางของท่านนบี
อือฮึ
ไอ้การนำเสนอแบบเนี้ยการเรียกร้องคนไปสู่แนวทางที่ดีแล้วก็ใช้อากัปกิริยาแบบเนี้ยนี่คือไม่ใช่สุนนะของท่านนบี
ครับ
คุณออกมาคุณอ้างว่าจะทำตามสุนนะแต่พอมาเรียกร้องเขาแล้วปั๊บเขาเองยังไม่พร้อม
อือฮึ
พอยังไม่พร้อมปั๊บคุณฮุกกลมทันทีเลยนี่แหละไอ้แบบเนี้ยจะพินาศไอ้นี่แหละแบบเนี้ยจะไม่เจริญ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มาจากตัวคุณเองเลยแหละ
อืม
นะครับ เอ่อพี่น้อง อย่าลืมว่าในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็มีคนไม่พร้อมนะ ในการที่จะออกไปร่วมสงครามกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่พร้อม
ครับ อือฮึ
เพราะมันมีอุปสรรคมันมีมันมีปัญหาอยู่และท่านนบีเองก็ไม่ได้โกรธพวกเขาเลยนะ
อือฮึ
แล้วในในบางหะดีษในนบียังบอกอีกนะครับว่าที่มะดีนะห์เนี่ยพวกท่านทั้งหลายรู้ไหมไม่ว่าพวกท่านทั้งหลายจะเดินข้ามห้วยข้ามหนองตัดภูเขาข้ามเหวไปอีกฟากหนึ่ง ทุกท่านทั้งหลายลำบากขนาดไหนก็ตามแต่คนที่มะดีนะห์เนี่ยมีอยู่กลุ่มหนึ่งได้ผลบุญทุกก้าวเท้าที่ท่านทั้งหลายเดินทางไปออกรบ
อือฮึ
ได้ผลบุญเท่ากันเลยนะ
อือฮึ
ท่านนบีทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
อะฮะ
พวกเขาเหล่านั้นมีอุซร
อา
มีอุปสรรคมีมีปัญหาที่เขาจะต้องจัดการอยู่แล้วก็มาไม่ได้จริงๆนะแล้วก็นี่คือประเด็นหนึ่งที่พี่น้องดาวะพยายามอย่างยิ่งที่จะต้องมีมารยาท
ครับ ๆ อือฮึ ๆ ครับ ครับ
ในการที่เราจะได้ไม่ไปประณามไม่ไปดูถูกเหยียดหยาม
อือฮึ
ถ้าจะเรียกร้องคนไปสู่แนวทางของอัลลอฮ์เนี่ย
อือฮึ
จะต้องใช้ยุทธวิธี
ครับ
ที่เรียกเขาเรียกว่าฮิกมะห์
อือฮึ
ฮิกมะห์เนี่ย บางคนก็บอกแปลว่าวิทยาปัญญา
ครับ
แต่ว่าเชคอิบนุตัยมียะห์เคยบอกอย่างนี้นะฮิกมะห์เนี่ยแปลว่า ฟิอลุมายัมบะกีฟิอลุมายัมบะกี เดี๋ยวก่อน ฟิอลุยัมบะกีวะกอลุมายัมบะกีฟิลวักติลลซียัมบะกีอะฮัลอะลัลฮาลิลลซียัมบะกี แปลว่า คำพูดที่มันเหมาะสมที่สุด
ครับ
และก็การกระทำที่ดีที่สุดถูกนำเอามาใช้ในเวลาที่มันเยี่ยมยอดที่สุด
อือฮึ
คือหมายถึงยุทธวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยถูกนำเอามาใช้ในกาลเทศะที่เหมาะสมที่สุด
ครับ
เพราะนั้นมันถูกต้องแล้วหรือกับคนหนึ่งที่เขายังไม่มีโอกาสนะครับแล้วท่านก็ไปบอกกับเขาว่าอย่างนี้มันจะไม่เจริญนะสอนเขาสิ
อือฮึ อือฮึๆ
บอกเขาถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าจะให้เขาได้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ต้องบอกเขา
ครับ ครับ
อย่างนี้ไอ้วิธีการ ที่จะต้องออกไปจากบ้านสี่สิบวันห้าสิบวันหรืออะไรก็ตามแต่นำแนวทางของเขาเนี่ยนะ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีสื่อในการที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับรู้ศาสนาที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
ครับ
ออกไปได้ว่าคืออะไรล่ะออกไปเพื่อที่จะเพื่อที่จะไปเรียนรู้
อือฮึ
เพื่อที่จะไปอะไรล่ะทำความเข้าใจในศาสนาเพิ่มเติมก็อยู่กับบ้านนี่มันก็มีอยู่แล้วเป้าหมายมันก็ได้อยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมนี่คือจุดหนึ่งซึ่งผมเองเนี่ยตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่ๆนะ
อือฮึ
ก็ป๋ามาช่วยปลูกบ้านให้แล้วก็มาอยู่บ้านใหม่ๆ
ครับ
โอ้โหมากันเลยกดกงกดกิ่งที่บ้าน <laughs> ก็
<chuckles>
บอกว่ายังไงอย่าเชิญอาจารย์ไปนะ
อือฮึ
ที่จะไปรวบอยู่กับเราไปให้ความรู้กับเราผมบอกว่าผมเองต้องสอนหนังสือต้องสอนหนังสือศาสนูต้องสอนหนังสือในเวลานี้เวลานี้คงจะไม่มีเวลาแล้วตอนกลางคืนผมก็ต้องทวนตำรับตำราเขียนบทความ
อือฮึ
เขาบอก เอาอย่างนี้ได้ไหม พวกเราจะมากันแล้วมาให้อาจารย์สอนที่นี่โอ้โหแจ๋วเลยดิ
อือฮึ อะฮะ ๆ
มาสิมามามาแล้วก็ผมเองเนี่ยจะถ่ายเอกสารให้ด้วยนะออกตังค์ให้ด้วยนะถ่ายเอกสารเอาโซฮีฮ์บุคอรีเนี่ยเรียนกันไปเลยเป็นเล่มๆไปเลยเป็นเป็นเรื่องๆไปเลยนะ
อือฮึ
เสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บ ตั้งแต่วันนั้นมาจนกระทั่งถึงบัดเนี่ยนะเกือบยี่สิบปีแล้ว
อือฮึ ไม่ได้มาครับผม
ก็ยังไม่เห็นมาเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ท่านเองเนี่ยท่านก็ปฏิเสธแนวทางของเรา
อือฮึ
แนวทางซึ่งท่านนบีเองไม่ได้ใช้นะ
อือฮึ
ในการที่จะแสวงหาความรู้เนี่ยจะต้องตะเวนออกไปในวิธีของท่าน
อือฮึ
ซึ่งท่านนบีเนี่ยส่งเสริมให้เราเนี่ยเรียนรู้อิสลามจะด้วยวิธีไหนก็ตามแต่เรียนรู้รู้จริงๆและเข้าใจที่ถูกต้องนั่นคือเป้าหมาย
ครับ
นะ
อือฮึ
จะมาจากวิทยุได้
อือฮึ
นะจะมาจากทีวีได้
อือฮึ
แล้วก็มีบางคนก็ต่อว่าพวกเราหนักเหลือเกิน
อา
ในสมัยนบีนะเขาทำกันยังไงอ่ะ
อะฮะ
เวลาจะเรียนรู้ต้องเดินออกไปต้องไป
อืม ครับ
ก็ทีหลังท่านก็อย่าไปทำฮัจญ์แบบขี่เครื่องบินกันแล้วกัน นะครับแล้วก็บางคนนี่ต่อว่าผมนะอาจารย์
<chuckles> อา อะฮะ
บอกว่า นี่ ไปดูเนี่ยนบีเองนะขี่อูฐไปไปทำฮัจญ์นะ
อือฮึ ๆ
ขี่อูฐไปทำฮัจญ์แล้วทำไมพวกเราทำไงกันเนี่ย
ครับ อืม
ถึงขี่ลงขี่รถกัน
อือฮึ
นี่คนแล้วเนี่ย เขาคิดยังไงคิดแค่นั้นน่ะ
ก็
นะครับ
สมัยนบีก็ไม่มีไมค์
อืม
เวลาจะพูดก็ต้องพูดด้วยปากเปล่า
สมัยนบีไม่มีโทรศัพท์นะพวกคุณเนี่ยใช้โทรศัพท์ติดต่อกันโดยตลอด
อือฮึ ครับผม ครับผม
อันนี้ไอ้เรื่องแบบนี้เราอย่ามาเถียงกันดีกว่า
อือฮึ
เป้าหมายของเราก็คือคนคนหนึ่ง จะอยู่ที่บ้านก็ได้
อือฮึ
อยู่ที่ทำงานก็ได้ในทุกเวลามีการเรียนรู้มีการทำความเข้าใจในศาสนาเดี๋ยวนี้ส่งไลน์กันก็ได้
อือฮึ
ส่งหะดีษทางไลน์เนี่ยไม่เสียตังค์เลยด้วย
ครับ
แล้วก็ได้โอ้ได้ดีมากวันนี้ได้มาสองเรื่องวันนี้ได้มาเรื่องหนึ่ง
อือฮึ
เขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆเป้าหมายก็คือคุณต้อง อยู่ในที่ใดก็ตามแต่ ต้องเข้าใจศาสนามากขึ้น
อือฮึ
ต้องรู้ศาสนามากขึ้นและจิตใจถูกซักฟอกมากขึ้น
ครับผม
นะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะไปเชิญชวนครับ พร้อมทั้งคนที่ตอบรับคำเชิญด้วย
อืม
ทั้งจะพร้อมหรือไม่พร้อมนี่ก็พูดจากันด้วยดีกันแล้วกัน
ครับ ครับด้วยดีนะครับ
ครับผมครับผม จากแม่สายครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ วันเสาร์คงได้เจอกันครับ เวลาที่อ่านกุรอานถึง ถึง พอถึงอายะห์ที่ต้องสุญูดติลาวะห์เนี่ยอ่านอะไรอาจารย์
อืม ซะญะดะวัจฮิยะลิลลซีคอละกะฮูวะชักกะซัมอะฮูวะบะศะรฮูบิฮาวลิฮิวะกุวะติฮิวะตะบาระกัลลอฮุอะห์ซะนัลคอลิกีน
ครับ
ยาวมาก
อ่าฮะต้องต้องไปอ่าน
พี่น้องไม่จำไม่เป็นไร
ฮะ อือฮึ
สุญูดตรงนี้นะ ไม่ได้เป็นวาญิบที่จะต้องอ่านดูอาบทเนี่ย
ครับ
อ่านตรงนี้ก็ได้เหมือนในละหมาด
อือฮึ
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
อืม
หรือซุบบูฮุลกุดดูสร็อบบุลมะลาอิกะตุวัรรูฮ์
อือฮึ
ข้อสำคัญก็คืออายะห์กุรอานมีอยู่สิบห้าที่
ครับ
นะครับ เอ่อ มีอยู่สิบห้าที่พออ่านผ่านแล้วเนี่ย ในกุรอานก่อนที่จะถึงจบอายะห์นั้นนะมีการใช้ให้เราสุญูด
ครับ
เราก็สุญูด พอสุญูดแล้วเนี่ยนะให้เราได้กล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์กล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์
อือฮึ
นั่นคือเป้าหมายของเรา
ครับผมครับผม
ส่วนจะอ่านดุอาบทนี้ได้หรือไม่ได้นั้นไม่มีปัญหา
อือฮึ
อ่านเหมือนในละหมาดเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ
ครับผมครับผมอาจารย์ครับถามมาดีเลยเนี่ยครับแต่ว่า
อืม
เอ่อคืออย่างนี้ไปมัสยิดจะเรียบเรียงละหมาดสุนนะห์ยังไงคือละหมาดสุนนะห์ที่หลังอาบน้ำละหมาดเนี่ยนะละหมาดหลังวุฎูเนี่ย
อืม อืม อืม
สองละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดสามละหมาดสุนนะห์ก่อนก่อนละหมาดฟัรดู
อืม อืม
สี่ละหมาดระหว่างอาซานกับอิกอมะห์เนี่ยจะเรียบเรียงละหมาดยังไงเนี่ย
อืม
อือฮึ
<laughs> พี่น้อง สิ่งที่พี่น้องได้ถามมาตรงเนี้ยนะ บรรดาอุลามะเนี่ยมีข้อขัดแย้งกัน
อือฮึ
นะครับมีข้อขัดแย้งกัน บางคนก็บอกว่าถ้าหากว่าอยู่ในลักษณะเช่นเนี้ย
อือฮึ
ให้ตั้งใจไปทีเดียวเลย
ครับ
แต่ก็ไม่มีหลักฐานนะ
อืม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 
หลักฐานมีแต่เพียงว่าอินนามัลอามาลุบินนิยาต
ครับ
วะอินนามาลิกุลลิมริอินมานาวา
อือฮึ
แท้จริงการงานนั้นอัลลอฮ์จะพิจารณาไปตามความตั้งใจและทุกคนจะถูก
ครับ
สอบสวนนะถูกตอบแทนการงานตรงนั้นไปตามเจตนาที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้
ครับ
หะดีษมีแค่นี้
อือฮึ
เพราะนั้นในการที่เราจะได้ละหมาดเนี่ย นะครับก็ไปเก็บหมดเลยแต่ให้ยะตุลมัสยิดด้วย
ครับ
แล้วก็ซุนนะตุลวุฎูด้วย
ครับ
และอาดานละหมาดระหว่างอาดานกับอิกอมะห์ด้วยแล้วก็ละหมาดซุนนะห์รอวาติบก่อนเวลานั้นด้วย
ครับ อือฮึ
สมมติเป็นเวลาบ่ายเนี่ยนะ
ครับ
เอ่อสี่อย่าง
อือฮึ
อยู่ในเนียดในเจตนาเดียวกันเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อุลามะมีข้อขัดแย้งกัน
ครับ อือฮึ
แล้วก็ไม่มีตัวบทหลักฐานได้กำหนดเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
เพราะเวลาท่านนบีเองเวลาท่านเข้าไปในมัสยิด นะ บางทีท่านก็ละหมาดสองรอกอะห์
อืม
เป็นตะฮิยะตุลมัสยิด
ครับ
ทั้งๆที่ท่านเองก็ส่งเสริมให้ละหมาด ซุนนะตุลวุฎู
อา
ท่านเองก็ส่งเสริมให้มีการละหมาดซุนนะห์รอวาติบด้วยแต่ท่านก็ทำเพียงสองรอกอะห์
ครับ อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นใครจะเนียดเจตนาอย่างไรก็ตามแต่ก็ถ้าจะสบายใจและเนียดรวมกันทั้งหมดเลยก็เอาแต่ว่าหะดีษไม่มีนะ
ครับ อืม ครับ
หะดีษไม่มีไว้แต่ว่าอุลามะขัดแย้งกัน
อือฮึ
บางคนก็บอกว่าดีที่สุด เอาแน่นอนอย่างยิ่งดีที่สุดมันก็คือละหมาดแยกกันไปของใครของมันนะครับแน่นอนเข้าไปในมัสยิดก็ต้องตะฮีตุลมัสยิดก่อนเลย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
หลังจากนั้นสุนนะตุลวุฎูก็ได้แล้วหลังจากนั้นคือแต่ทำแยกกันเลยมันก็เป็นเรื่องที่อุลามะไม่ขัดแย้งกันว่าอนุญาตให้ทำได้นะแต่ถ้าเขาจะทำอย่างเดียวเลยแล้วก็เนียดเจตนารวมทั้งหมดเลยก็มีอุลามะจำนวนหนึ่งได้พูดเอาไว้
ครับ อืมอือฮึ ครับ
ท่านจะเลือกยังไงก็ตามแต่
ครับ
สามารถทำได้โดยที่ บอกว่าก่อนนะไม่มีหลักฐาน
ครับ
นะครับ
ครับผมนอนกระดิกเท้าอาจารย์ มันมีความผิดมันมีบาปมีข้อห้ามไหม
ไม่มีข้อห้ามอะไรนะ นอนกระดิกเท้านะ
อ่าฮะ
เพียงแต่ว่านอนนั่งแล้วก็ยกเท้าข้างหนึ่งมาทับเท้าอีกข้างหนึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรักษามารยาท
อือฮึ อือฮึ
ไอ้ตรงนี้เป็นการนั่งของคนที่ตะกับบด
นั่งไขว่ห้าง
นั่งไขว่ห้างอะไรเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่าฮะ
การการนอนแล้วก็กระดิกเท้าเนี่ยนะ
อือฮึ
กระดิกเท้าเนี่ย วัลลอฮุอาลัมผมไม่เจอหลักฐาน
ครับอือฮึ
นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้อง อ่านเจอหลักฐานจากหะดีษบทใดก็โทรมาบอกด้วยกันแล้วกันผมไม่ไม่เจอหลักฐานนะ
อือฮึอือฮึ ครับไม่รู้พี่น้องนอนแบบไหน
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่า มันมี มีบางที่เนี่ยเขาบอกว่าการทำแบบเนี้ยมันเป็นการกระทำของคนที่ อะไรนะ คนที่ไม่ดีอ่ะคนที่ยะโสตะกับบดเราก็ต้องออกห่างด้วยมารยาทที่จะไม่ต้องตะกับบดแบบนั้น
อืม อือฮึ ครับอือฮึ
นะครับอันนี้มันมีอะไรสื่อบ่งบอกก็ล่ะ
อืม
ไม่ได้มีอะไรบ่งบอกไว้ว่าการแบบการทำแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจหรือเป็นมารยาทที่ไม่ดีของสังคม
ครับ อือฮึ
นะครับเช่น การกินเนี่ยการกินเนี่ยอาจารย์ กินมุมมามเนี่ย
อือฮึ
มันก็คือมารยาททางสังคมที่ไม่ดีใช่ไหม
อือฮึ
พอไม่ดีปั๊บเนี่ยผู้ศรัทธาจำเป็นต้องออกห่าง
อืม
ด้วยด้วยการรักษามารยาททางสังคมตรงนั้น
ครับ
นะครับ
อือ
กินมุมมามกินเสียงดัง
อือฮึ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าไม่ได้มีข้อห้ามอะไรจากหะดีษว่าห้ามกินเสียงดัง
ครับ
ใช่ไหมยังฉวบเสิร์ฟอะไรต่างเงี้ยไม่มีข้อห้ามแต่นี่เป็นมารยาททางสังคมเราก็ต้องออกห่าง
อือฮึ ครับ
โดยปริยายเลยไอ้การนอนกระดิกเท้าเนี่ย
ครับผม อืม
มันเป็นการเสียมารยาททางสังคมหรือเปล่า
ไม่รู้นอนยังไงนะก็นอนกระดิกขาจะถามว่าสองข้างเลยฮะสองข้างเลยนอนยังไงพี่น้องนอนยังไงครับ
เอาว่าเดี๋ยวโทรมาอีกทีก็แล้วกัน ครับ
<laughs> ครับต้องพักรายการครับครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาครับในช่วงที่สามช่วงสุดท้ายของรายการอินชาอัลลอฮ์ครับผม
อืม ครับ
ศิดดีกีน